ยินดีต้อนรับกลับสู่ Mobile Insight Thailand ช่องที่นำเสนอข้อมูลสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ แบบเข้าใจง่ายและตรงไปตรงมาเพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ วันนี้เราจะมาพูดถึง realme C เจ็ดสิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก สมาร์ทโฟนที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานประจำวัน ด้วยดีไซน์ทันสมัยประสิทธิภาพที่เชื่อถือได้และฟีเจอร์ครบครันในราคาที่เข้าถึงได้ realme C เจ็ดสิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดูพรีเมียมกว่ารุ่นก่อนก่อนตัวเครื่องบางจับถนัดมือและฝาหลังมีพื้นผิวที่ช่วยลดรอยนิ้วมือ ด้านหน้ามาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่ เหมาะสำหรับการดูวิดีโอเล่นโซเชียลมีเดียและเล่นเกมหน้าจอให้สีสันสดใสความสว่างดีใช้งานกลางแจ้งได้ชัดเจนยิ่งขึ้น อัตรา refresh ที่ลื่นไหลช่วยให้การเลื่อนหน้าจอและแอนิเมชันดู smooth มากขึ้นในทุกการใช้งาน ด้านประสิทธิภาพ realme C เจ็ดสิบห้า ใช้ชิปประมวลผลที่เน้นความสมดุลระหว่างความแรงและการประหยัดพลังงาน รองรับการใช้งานทั่วไปเช่นแชทดูวิดีโอเรียนออนไลน์แอร์และเล่นเกมเบาๆได้อย่างลื่นไหลมาพร้อมตัวเลือกแรมและพื้นที่เก็บข้อมูลที่เพียงพอ ทำให้การใช้งานหลายแอปพร้อมกันเป็นเรื่องง่าย และยังรองรับการขยายแรมเสมือนช่วยเพิ่มความลื่นไหลในช่วงที่ใช้งานหนัก ในส่วนของกล้อง realme C เจ็ดสิบห้า ทำผลงานได้น่าประทับใจในระดับราคา กล้องหลังถ่ายภาพกลางวันได้คมชัด สีสันเป็นธรรมชาติ และมีการปรับปรุงช่วง dynamic ให้ดีขึ้น การถ่ายภาพตอนกลางคืนก็ทำได้ดีขึ้นด้วยการประมวลผลซอฟต์แวร์ กล้องหน้าตอบโจทย์การถ่ายเซลฟี่และวิดีโอคอล ให้ภาพคมชัดโทนผิวดูเป็นธรรมชาติเหมาะสำหรับสายโซเชียล แบตเตอรี่ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น ด้วยความจุที่ใช้งานได้ยาวนานตลอดวันหรือมากกว่า แม้ใช้งานหนักก็ยังเอาอยู่รองรับระบบชาร์จเร็วช่วยประหยัดเวลาในการชาร์จตัวเครื่องทำงานบน realme ยู ไอ เวอร์ชันล่าสุดบนพื้นฐาน Android มอบประสบการณ์ใช้งานที่ลื่นไหล ฟีเจอร์อัจฉริยะและระบบความปลอดภัยที่ดียิ่งขึ้น โดยรวมแล้ว realme C เจ็ดสิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก เป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มค่าสำหรับผู้ที่มองหาเครื่องสวย ใช้งานได้ครบและราคาเป็นมิตรหากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Mobile Insight เพื่อไม่พลาดรีวิวสมาร์ทโฟนและข่าวสารเทคโนโลยีใหม่ๆ